สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กันในเกม Clash of Clans นะครับทุกคน ลองมาเล่นนะครับ Minecraft เล่นมาเยอะแล้วนะครับทุกคน ลองมาเล่น Clash of Clans บ้างนะครับ อันนี้ก็จะพามาสำรวจนะครับทุกคน บ้านของผมเองครับ ไม่ได้เข้ามานานมากครับทุกคน ขุดเพชรก่อนเลย โอ้โห ใครมาโจมตีบ้านกูมั่งเนี่ย โอ้โห อะไรวะ อะไรเนี่ยทุกคน ผมไม่ได้เข้ามานานมากนะครับทุกคน นานๆทีนะทุกคนจะเล่น อันนี้ก็ มันเล่นให้ทุกคนดูสักหน่อยนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็บ้านประมาณนี้ครับ บ้านก็เลเวล15นะครับ เครื่องยิงหินก็เลเวล3นะครับทุกคน อันนี้ ปืนใหญ่อินซีเลเวล5นะครับ เครื่องสูบน้ำอมฤตก็เลเวล15ครับทุกคน เกือบหมดนะ อันนี้ก็เลเวล13นะครับทุกคน ปืนครกนะ ปืนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ 20นี่นะครับบ้านครับ ประมาณนี้นะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองโจมตีนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวพาไปดูบ้านมืดกันทุกคน บ้านมืดก็ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ขี้เกียจแหละ เอาง่ายๆทุกคน บ้านมืดก็เลเวล9นะ นี่ก็เลเวล1ปืนคกหลายกระบอกเลเวล7อันนี้เลเวล6นะทุกคน ปืนใหญ่นะ นี่นะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ลูกระเบิดก็เลเวล7นะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก เอาทุกคน เตรียมลุยนะทุกคน พร้อมลุยนะ อะไรเนี่ย ไม่ได้เข้านานมากเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คืออะไรเนี่ย คืออะไรวะทุกคน ลงทะเบียน เอาลงแม่งเลย เอาทุกคน ไปพวกเรา ผมว่าจะลองต่อสู้นะทุกคน ออกไป บุกบ้านคนอื่นบ้างนะทุกคน โอ้โห บ้านนี้ยังไม่ไหวเลยทุกคน ขอผ่าน ขอผ่าน บ้านนี้เหรอ โอ้โห บ้านนี้ยัง ใจเย็นหน่อยทุกคน โอ้โห ผ่านเลย ผ่านเลย เอาบ้านที่พอเป็นไปได้นะทุกคน บ้านนี้ก็โอเคนะทุกคน จะลองลุยดูนะ ขอดาวเดียวพอทุกคน ไม่ขอเยอะนะ ผมไม่ขอเยอะนะทุกคน ขอดาวเดียวนะ โอ้ยไอ้เหี้ยกดผิดว่ะทุกคน กดผิดนะทุกคน นี่นะครับทุกคนลุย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  นี่นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ จะอยู่หรือจะไป จะอยู่หรือจะไปครับทุกคน ยังไงเนี่ยทุกคนเอาดีเอาดีมาดีมาดีมันจะสู้กูไงมาดีมาดี พร้อมบวกอ่ะพร้อมบวกอ่ะเอาดีเอาดี เอาดีเอาดี เอาดีมาดีมาดี กี่ดาวว่ากันกี่ดาวว่ากันกี่ดาวว่ากันนะทุกคน เราจะได้3ดาวไหมวะทุกคนว่าเนี่ย ไม่แน่นะทุกคนผมว่านะมีลุ้นนะมีลุ้นนะ เวลาเหลือเยอะนะทุกคน เอาดิเอาดิมาดิ โอ้โหมาดิเฮีย3ดาวดิทุกคนเก็บไปดิ3ดาว เรียบร้อยโอ้โห เพิ่งกลับมาเล่นก็3ดาวเลยวะคนอะไรมันจะโหดขนาดนี้โอ้โหแล้ว3,900,000ทุกคน ใช่ไหมวะ โอ้โหทุกคน เต็มเหนียวเลยนะใจเย็น ไปทุกคนลุยต่อลุยต่อ โอ้โหเจออย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยทุกคน จัดแม่งเลยทุกคนไม่ต้องตั้งอะไรมากมาย ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน ไป นี่นะทุกคน เอาดิ ยังไงอะทุกคน จะได้ป่าวะทุกคน ดูทรงแล้วยากอยู่นะทุกคน ยากอยู่นะ ผมว่ายากอยู่นะทุกคน ทุกคนว่าปะ โอ้โห เราอาจจะวางตำแหน่งกากแน่นอนเลยทุกคน เราวางผิดไปเราไม่มีหลักการนะ ผมลุยอย่างเดียวทุกคน ไม่ต้องสน เอาดินางฟ้า เอาดินางฟ้าแข็งอะ ดินางฟ้าเลเวล 8อะ เอาดิ โอ้โห ตายหมดว่ะ ทุกคน 2 ดาวยังดีนะ 2 ดาวก็ถือว่าโอเคนะ ไม่เสียหายอะไรอะ โอเค ไปกันต่อนะทุกคน อีกสักตา สักตา บ้านนี้เหรอ ใจเย็นนะทุกคน ใจเย็น มีเด็ดกว่านี้เปล่า มาดี ผ่านก่อน ผ่านก่อน ไปได้นะทุกคน ผมว่าไปได้นะ โอเคอยู่นะ ลุยมัน ลุยมัน ลุย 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 นี่ปล่อยแม่งตรงนี้หมดเลยทุกคน โอ้โห เหี้ยกดผิด ปล่อยแม่งนี่หมดเลยทุกคน นี่ นี่ นี่ทุกคน เป็นไงแล้วดิ เอาดิ เพิ่มเลือดไปดิ เอาดิ ทุกคนว่าได้ปะ เอา ไปคนเดียว ไปลุยคนเดียวแล้วทุกคน ล่าสุด คนเถื่อนไปลุยคนเดียวนะ ล่าสุดนะ คนเถื่อนไปลุยคนเดียวนะทุกคน เอาดิ เอาดิ ยังไง จะอยู่หรือจะไปยังไง ทุกคนว่าไง เอาดิ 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 เอา 2 ดาวยังไง 2 ดาวแล้ว โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห มังกรยังเอาอ่ะทุกคน มังกรโคตรเอาอ่ะ ปัง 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 อื้อ อื้อ เกือบแตกแล้วทุกคน โอ้โห นางฟ้าเหลือ 2 ตัว โอเค ได้อยู่ ไป ลุย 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 แม่มดตายหมดแล้วทุกคน โอ้โห สู้ไม่ไหวว่ะทุกคน โอ้โหโคตรถึกอะทุกคน โอ้โหทุกโคตรถึกอะ โอ้โห ทุกคนโคตรสุดอะ <coughs> โอ้โหดาว3,900,000นะทุกคน โอเคเลยอย่างงี้ก็ อัพอะไรดีทุกคน ว่าจะอัพปืนถังนะทุกคนอยากอัพว่ะ28 ล้านเอาดีเอาอะไรมากอะ เอาอะไรได้บ้างเนี่ย13 ล้านเหรอวะ6 ล้านเอง อัพเลยดีทุกคน อัพดีเปล่าทุกคนทุกคนว่าดีป่ะ ผมว่าดีนะอัพแม่งไม่สน เอาไปนี้ดีกว่านะทุกคน2 ล้านไป2.5 ล้านนะทุกคน อันนี้ไป3 ล้าน หมดพอดีทุกคน มีใจเหรอเอาเป็น อัพอะไรดีอะทุกคน ตัวอะไรเนี่ย อัพแม่งเลย5 ล้าน ไปช่วยบูทหน่อยแล้ว บูทอะไรก็ได้ไปบูทไป มาขอหน่อยมา2 ล้านมา รับอีเวนต์นะทุกคนอีเวนต์ได้ของมาแล้วทำภารกิจมานะ โอ้โห1 ล้าน1 ล้านโอ้โหดีว่ะ เค้กปราสาทแคลนรับหมดนะทุกคนไม่สนนะ นี่นะทุกคนบ้านผมก็ประมาณนี้นะ แคนก็แคน เพื่อนนะทุกคนคือ number one อะ number one นะครับทุกคน <laughs> ฮะ ศูนย์ถ้วยเหรอ โดนตีเหรอ ทำไมเหลือศูนย์ถ้วยวะ โอ้โหแต่ก่อนถ้วยผมเยอะนะทุกคน แล้วก็ทำอะไรดีนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ไม่มีอะไรมากนะ ก็ ลุยกันไปเรื่อยๆนะพัฒนาไปเรื่อยนะทุกคน โอ้โหเลเวล16พลังชีวิตบวกมา400โอ้โห เป็นหมื่นพอดีนะทุกคนโคตรโหดอะ โคตรสุดอะ แค่นี้ก็แรงนะผมว่าแรงนะปืนใหญ่อินซีผมว่าแรงอยู่นะ บ้านมืดนะทุกคนอัพอะไรดีอะ อัพอะไรดีทุกคน อัพดีป่าวะทุกคน ทุกคนว่าดีป่ะ3 ล้านเลยนะทุกคน เอาหน่อยไหมทุกคนเอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะทุกคน ใจเย็นวะผมว่าใจเย็นนะ อัพปืนดีกว่าอัพปืนถังดีกว่า500,000ไปอัพพลธนูนะทุกคน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อันนี้ก็มารีวิวเกม Clash of Clans นะครับ ก็เล่นได้มาประมาณ 6 เดือนได้ครับ ก็ไปแล้วครับทุกคน